วันนี้เสนอตอน ลวงข้ามชาติ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับไข่นุ้ยอีกครั้งนะครับ วันนี้ไข่นุ้ยมีความคิดเห็นจากชาวเกาหลีใต้ จากประเด็นสุดสะเทือนใจ เมื่อหนุ่มนักศึกษาวัยเพียง 22 ปีเท่านั้นเอง ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชา แต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับต้องจบชีวิตลงในศูนย์สแกมของแก๊งอาชญากรรมจีน และเมื่อข่าวนี้ถูกแพร่ออกไปก็สร้างความโกรธแค้นและความสะเทือนใจให้กับชาวเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก ในสังคมออนไลน์ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับประเด็นนี้ ทั้งแสดงความเสียใจและโกรธแค้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งตำหนิรัฐบาลเกี่ยวกับมาตรการต่างๆในด้านความปลอดภัย รวมถึงมีการแนะนำวิธีการป้องกันตัวจากการถูกหลอกลวง ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้นะครับ ไข่นุ้ยจะขอสรุปข่าวนี้ให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบอีกครั้ง เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลไปด้วยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น โดยจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อนักศึกษามหาวิทยาลัยหนุ่มวัย 22 ปี ชาวเมืองเยซอน จังหวัดยองบุก สื่อเกาหลีใต้ระบุชื่อเพียงนามสกุลว่ามิสเตอร์พัก หรือเรียกว่านายเอ เขาได้รับการชักชวนให้เดินทางไปกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยบอกกับครอบครัวว่าจะไปร่วมงานแสดงสินค้า หรือบางแหล่งข่าวบอกว่าเขาได้รับข้อเสนองานไอทีที่เงินเดือนสูง สูงถึง 8-15 ล้านวอนต่อเดือน ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันคือโอกาสทองของวัยรุ่นที่เพิ่งเรียนจบใหม่ แต่เบื้องหลังเนี่ยมันคือกับดักของนายหน้าชาวเกาหลีใต้ที่ทำงานให้กับแก๊งสแกมจีน โดยใช้คนเกาหลีใต้เนี่ยเป็นตัวกลางในการทำธุรกรรมผิดกฎหมาย ทันทีที่ถึงกัมพูชานายพักถูกควบคุมตัวโดยแก๊งชาวจีน ที่มีฐานอยู่ในศูนย์อาชญากรรมแถวจังหวัดกำปอดบริเวณใกล้ภูเขาโบกอ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องเป็นศูนย์หลอกลวงขนาดใหญ่ หลังจากนั้นเนี่ยเขาขาดการติดต่อกับครอบครัวไป1สัปดาห์ ก่อนที่ญาติจะได้รับโทรศัพท์เรียกค่าไถ่จำนวน 50 ล้านวอน หรือราวๆ 1.3 ล้านบาท โดยผู้โทรศัพท์พูดสำเนียงเกาหลีจีน อ้างว่าเหยื่อก่อปัญหาและถูกกักขังตัวไว้ ต่อมาได้มีการพบศพนายพักบริเวณใกล้ภูเขาโบกอ ตำรวจท้องถิ่นระบุว่านายพักเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้น อันเนื่องมาจากความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากการถูกทรมาน ผู้ที่รอดชีวิตจากศูนย์หลอกลวงได้กล่าวว่า วิธีการทรมานเนี่ยมีตั้งแต่การทุบตีด้วยท่อนไม้และท่อ การช็อตไฟฟ้า การทรมานด้วยน้ำ การบังคับให้เสพยา การกักขังในห้องมืดและข่มขู่ว่าจะไปขายต่อที่ศูนย์ที่โหดกว่านี้ ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในประเทศที่เคยเป็นศูนย์กลางของคาสิโน แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นฐานใหญ่ขององค์กรอาชญากรรมไซเบอร์แทนแล้ว หลังจากข่าวนี้เป็นกระแสร้อนแรงในสื่อเกาหลีใต้ รัฐบาลออกมาเคลื่อนไหวในทันที โดยกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้เรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาในกรุงโซลมาชี้แจง พร้อมกับแสดงความกังวลเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าคดีแบบนี้เพิ่มขึ้นจาก 21 คดีในปี 2023 เป็น 330 คดีในปี 2025 ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ 15 เท่า เกาหลีใต้จึงยกระดับคำเตือนการเดินทางไปกัมพูชา โดยเฉพาะกรุงพนมเปญขึ้นเป็นระดับ 2.5 หรือระดับพิเศษ แต่สิ่งที่สร้างความไม่พอใจมากที่สุดให้กับชาวเกาหลีใต้ก็คือ การที่ศพของนายพักเนี่ยยังไม่สามารถส่งกลับประเทศได้ แม้ว่าเวลาเนี่ยจะผ่านล่วงเลยมามากกว่า 2 เดือนแล้ว เพราะว่าติดขั้นตอนในการชันสูตรและการประสานงานระหว่างประเทศทั้งสอง ทางด้านองค์กร Amnesty International ระบุว่า ขณะนี้ศูนย์สแกมจีนในกัมพูชามีมากกว่า 50 แห่ง กระจายอยู่ในเมืองต่างๆ เช่น สีหนุวิลล์ กำปอด และปอยเปต โดยเป้าหมายของศูนย์เหล่านี้ก็คือ การบังคับให้เหยื่อทำงานหลอกลวงออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Voice Phishing Love Scam หรือ Pig Butchering โดยมุ่งเน้นเป้าไปที่เหยื่อในเกาหลี ญี่ปุ่น และประเทศไทย หลายคนที่หลงเข้าไปก็ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย ต่อไปเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ที่มีต่อประเทศกัมพูชาในประเด็นนี้กันครับ โดยความคิดเห็นแรกได้กล่าวไว้ว่า กัมพูชาไม่ใช่ประเทศ แต่เป็นคุกเปิด การที่อาชญากรจีนสามารถตั้งโรงงานทรมานกลางประเทศได้อย่างเปิดเผย โดยมีตำรวจท้องถิ่นทำเป็นมองไม่เห็น นี่คือการแสดงให้เห็นว่าทั้งรัฐบาลและกฎหมายของประเทศนี้มันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แล้วใครจะกล้าไปเที่ยวหรือลงทุนที่นั่นอีก ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่คือการเป็นทาสยุคใหม่ที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 21 ภายใต้การเพิกเฉยของรัฐบาลกัมพูชา องค์กรสิทธิมนุษยชนบอกว่ารัฐบาลจงใจทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แล้วแบบนี้เราจะเชื่อมั่นอะไรได้อีก ชีวิตของคนเอเชียมันมีค่าน้อยขนาดนั้นเลยหรือ ความคิดเห็นต่อไปครับ ความจริงที่ว่าศพของนักศึกษายังไม่ได้กลับบ้าน เป็นเรื่องที่ขายหน้าที่สุดของประเทศกัมพูชา พวกเขายังไม่มีศักดิ์ศรีพอที่แม้แต่จะเคารพร่างของผู้เสียชีวิต รัฐบาลเกาหลีใต้ไม่ควรแค่ประท้วง แต่ควรใช้มาตรการทางเศรษฐกิจตอบโต้ทันที ความคิดเห็นต่อไปครับ มันน่าสมเพชตรงที่ตำรวจกัมพูชาไม่สามารถจับอาชญากรตัวใหญ่ได้ แต่กลับจับกุมนักข่าวท้องถิ่นที่กล้าเผยแพร่วิดีโอการทรมาน และนี่ก็เป็นการตอกย้ำว่าใครคือผู้ที่ได้รับการคุ้มครองที่นั่น กัมพูชาคือดินแดนที่อำนาจเงินอยู่เหนือกฎหมาย และความยุติธรรมอย่างแท้จริง ไข่นุ้ยเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่คอมเมนต์นี้พูดถึงน่าจะเป็นเหตุการณ์ในเดือนมกราคมปี 2025 ที่มีนักข่าวท้องถิ่น2คนถูกจับและควบคุมตัวในเรือนจำกรุงพนมเปญ สาเหตุที่ทั้งคู่ถูกจับก็เนื่องจากว่าทั้งคู่ได้แชร์วิดีโอที่อ้างว่าเป็นภาพของชายที่ถูกล่ามโซ่และทรมานภายในศูนย์สแกมของกรุงพนมเปญ โดยตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาว่าทั้งคู่ได้เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมและส่งผลกระทบต่อศักดิ์ศรีของผู้นำประเทศ ความคิดเห็นต่อไปครับ การที่แก๊งอาชญากรรมใช้ชาวเกาหลีใต้และคนเอเชียอื่นๆในการฆ่าและทรมานคนชาติเดียวกันโดยมีฐานบัญชาการในกัมพูชาแสดงให้เห็นว่าประเทศนี้กลายเป็นสวรรค์ของมาเฟียข้ามชาติไปแล้ว ไม่ว่าใครก็ไม่ควรจะเดินทางเข้ามาจนกว่าประเทศและรัฐบาลจะแสดงความจริงใจในการปราบปรามอาชญากรรมเหล่านี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอเรียกร้องให้กระทรวงการต่างประเทศจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมกับตำรวจและหน่วยงานข่าวกรองเพื่อมุ่งเป้าไปที่การช่วยเหลือพลเมืองที่ถูกกักขังในศูนย์สแกมเมอร์โดยเฉพาะ และต้องมีมาตรการคุ้มครองพยานสำหรับเหยื่อที่หลบหนีออกมาด้วยเพราะพวกเขากลัวที่จะถูกตามล่า ความคิดเห็นต่อไปครับ การที่ศพยังไม่กลับประเทศเป็นเพราะความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไม่ราบรื่นอย่างนั้นหรือ รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องกดดันรัฐบาลกัมพูชาให้ดำเนินการสอบสวนและส่งมอบศพอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่เรื่องของการทูตธรรมดาแต่มันคือเรื่องของมนุษยธรรมและเกียรติภูมิของประเทศที่จะต้องปกป้องพลเมืองของตนเองแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม จบแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ข่าวนี้เนี่ยในเกาหลีใต้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นกระแสมากๆกัมพูชาเสียรังวัดในเรื่องนี้เยอะพอสมควรเลย ไม่พอสมควรนะครับเยอะเลยแหละ ซึ่งเพื่อนๆคิดยังไงเกี่ยวกับกัมพูชาในประเด็นนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไข่นุ้ยขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย